พาชมสวน โอ้ยมดแดงบ่มดกัดเหรอ โอ้
มด
มดแดงบ่
ลังเลย
โอ้
เฮ้ยไหน
ว่าแล้วต้นนี้ไม่มีใครขึ้น มดนี่เอง โอ้ยต้นนี้มีพวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นสุดท้ายนี่ มีมดไหม
นี่ไง
โอ้โห ดูคนนี้เฮ้ย โอ้เจอต้นดกเจอต้นดกและเงียบเลยนะ
เยอะที่สุดในโลกเลย เรื่องอะไรล่ะ
พุ่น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 เองอยู่เทิงต้นกับมีบาดนี่โอ้ยเนาะ
โอ้ยดูข้างเนี่ย
โอ้ยดูรังมดมีมี มีใครมีไฟแช็กเผารังมดหน่อย
เดี๋ยวแม่มาไข่มดแดงก่อนดิ
เออ
นั่นแหละ
เนี่ยเผาเลยเนี่ยไข่มดแดงเนี่ย
เนี่ย นี่ออสมันขึ้นไปทำไมออส
เก็บได้เก็บเอาเลยนะดรอรไทยบอกมาแล้วว่า เป็นของฝากจากนครนายก
โอ้จังจัง
ครับเก็บได้เก็บเอาเลยจ้า
โอ้คนเก่งนี่ขึ้นเองเลยเว้ย ของพี่เขาเก็บด้วยอะไรออกอ่ะ
โอ้ยคนอยู่ข้างบนน่ะหมดบ่เจาะบ่หนึ่งเหรอ เย็บพอพออย่า
อย่าปีนี้
เออเราจะจัดการกับมดได้ไงนี่ น่าเอาไฟแช็กเผาเลยเนาะ โหดเอาแบบสายโหดเลยอะ <laughs> สู้มดไม่ไหว หน้ากิ่งข้างหลังอะหักมันลงมาเลย
ไหนวะ เหยียบลงหน่อยดิ ยอมมานิดนึงเหยียบมาหน่อยดิ
เออเออกองมันลงมากองมันลงมา <laughs> เออโอ้
เยี่ยมขอบคุณค่ะ
แจ๋ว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 
โอ้โอ้มดกัดหนู
น่ารักมาก
อืมมีแต่หน่วยใหญ่ๆต้นนี่ไหม
ใครถ่ายรูปไปหน่อยเนี่ย
เออ
ถ่ายคลิปไปหน่อย เก็บเงาะเนี่ยไอ้จานนี่จานถูกเนี่ย
ออสมาออสมาเด็ดให้หน่อยเนี่ย
อ้าวเด็ดเอาเลยลูกเด็ดเอาเลย
เออน่ารักที่สุดเลย
นั่นน่ะหักกิ่งลงมาเลยข้างบนน่ะ
ไม้สอย นี่ไงเนี่ยเขาหักลงมาแล้วเนี่ยเต็มเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ของพี่เขา
อ้าวจองแล้วเหรอ
กูอุตส่าห์ลงทุนเจ๊วะ
แม่ขึ้นขึ้นถูกต้นเลยอ่ะ
เออ
มด ถ้ามีไม้เนี่ยรู้เรื่องเลยฟาดพัวลวงเลยเนี่ย
หมดเยอะมาก
ลงมาให้หนูนะ
เออโน้มลงมานั่นนะเออแจ๋วเลยนี่โอ้ดกเลยนี่งานนี่ ตัดลงมาพร้อม
นั่นแก่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
มันก็จริงๆเขียว
แก่บ้างอ่อนบ้าง
ได้เบิร์ดเลย
ๆเอออย่างนั้นก็กินได้นะมันออกเปรี้ยวนิดนึงแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ มะนงมะนาวนี่เก็บได้นะครับ
อยู่นี่